สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแอดแพนแพนแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ ทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับงวดนี้ แอดแพนก็มีแนวทาง งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หางเดียวนะคะ คำนวณได้ที่ห้าแปดค่ะ ส่วนท่านใดที่ชอบวิ่งชอบลูดนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรอ่าเฉพาะแอดแพนซึ่งแบบเวลาคำนวณเสร็จแล้วก็แอดก็จะเป็นคนที่ อ่าชอบลูดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากันอ่า กันตัวเลขหลุดนั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่เราฟันหางเดียวนี่ โอกาสหลุดก็สูงนะคะ เพราะฉะนั้นในทุกๆงวดแอดก็จะลูดในทุกๆงวดนะคะ สำหรับแนวทางนี้ก็ เน้นให้ที่ ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าแปดนะคะ ถ้า ท่านใดชื่นชอบก็สามารถไป จับจองลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะหมดแผงนะคะ หางเดียวก็อยู่ที่ห้าแปดค่ะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่า คำนวณได้ ตัวเดิมเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดวันที่สองพฤษภาก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ เข้าที่หนึ่งแปดนะคะ หนึ่งแปดแล้วก็ <coughs> ชุดนี้ ชุดนี้ก็วิ่ง หนึ่งกับแปด แอดก็จะลูดให้แล้วก็ตัวที่แอดเน้นก็ เข้านะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกนะคะ ผู้ที่ติดตามแอดแพนนะคะ ส่วนข้างบนต้องขออภัยนะคะ หลุดเข้าแค่เลขวิ่งนะคะ เข้าแค่เลขวิ่ง ส่วนงวด นี้งวดใหม่นะคะแอดยังไม่ลงอ่า เลขสามตัวให้นะคะเอาอ่า รางวัลเลขท้ายสองตัวไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเพียงแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพราะว่า สูตรนี้จะมา ล่างนะคะ สำหรับ ผู้ที่ ชอบซื้อลอตเตอรี่ แอดก็ เป็นเพียงแนวทางที่แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็บางทีก็จะหลุด บางทีก็เข้านะคะ อันนี้ก็ ไม่แน่นอนนะคะอยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนา สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแอดนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆถูกเลขท้ายสองตัวทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ